การเดินทางในอวกาศสามารถแบ่งออกเป็น2ลักษณะเด่นก็คือ 1. การเดินทางด้วยยานอวกาศไร้คนขับ 2. การเดินทางด้วยยานอวกาศแบบมีคนขับ การเดินทางด้วยยานอวกาศแบบไร้คนขับในปัจจุบันแบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทแรกคือยานอวกาศไร้คนขับแบบช้า และประเภทที่2คือยานอวกาศไร้คนขับแบบเร็ว สำหรับภารกิจการเดินทางระหว่างดวงดาวของยานอวกาศไร้คนขับแบบช้าในปัจจุบัน และในอนาคตอันใกล้นั้น จะอิงอยู่บนเทคโนโลยีขับดันที่มีความสัมพันธ์กับการเดินทางในอวกาศที่กินระยะเวลาตั้งแต่ 100 ปีไปจนถึง 1,000 ปี โดยภารกิจเหล่านี้จะทำการส่งยานหุ่นยนต์สำรวจไปเยือนยังระบบดาวอันใกล้ อย่างเช่นโครงการ Voyager อีกทั้งข้อได้เปรียบของยานอวกาศแบบไร้คนขับนี้ ยังไปช่วยลดค่าใช้จ่ายความสลับซับซ้อนของเทคโนโลยีลงไปได้มากในตลอดช่วงระยะเวลาภารกิจ การเดินทางด้วยยานอวกาศแบบไร้คนขับประเภทที่ 2 คือการเดินทางด้วยยานอวกาศไร้คนขับแบบเร็ว โดยยานอวกาศแบบนี้จะใช้ยานอวกาศซึ่งเป็นยานอวกาศขนาดเล็ก และในอนาคตอันใกล้ก็จะมีความเป็นไปได้ที่มันจะถูกสร้างขึ้นด้วยไมโครชิปเทคโนโลยี ซึ่งระบบขับดันนั้นจะมีขนาดเล็กในระดับนาโน นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแห่งมิชิแกนก็กำลังพัฒนากลไกขับดันโดยใช้อนุภาคนาโนเป็นตัวกระตุ้นเช่นเดียวกับเชื้อเพลิงจรวด นักฟิสิกส์เชิงทฤษฎีลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกัน มิชิโอะ คากุ เสนอให้ส่งกลุ่มเมฆอัจฉริยะไปยังดวงดาวต่างๆ ซึ่งมีความเป็นไปได้ในเทคโนโลยีนาโนขั้นสูง คากุยังกล่าวเสริมอีกว่าเทคโนโลยีนี้จะสามารถหลบเลี่ยงเบี่ยงเบนสนามแม่เหล็กได้ง่าย ดังนั้นจะสามารถเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัย อีกทั้งการใช้ยานอวกาศน้ำหนักเบาเหล่านี้จะทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานน้อยลงมาก เพื่อทำการเร่งให้กับตัวยาน เมื่อยานอวกาศได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ระบบสุริยะ พวกมันก็จะสามารถเร่งอัตราเร็วได้ต่อเนื่องเมื่อได้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เพื่อเห็นภาพลองจินตนาการถึงฝูงยานอวกาศนับล้าน หรือฝูงขนาดอนุภาคหลายพันล้าน ที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่ระบบดาวต่างๆด้วยความเร็วเฉียดแสง และส่งสัญญาณกลับมาหาโลกผ่านระบบเครือข่ายสื่อสารที่เชื่อมโยงกันในแต่ละยานอวกาศหรืออนุภาค ท่ามกลางดวงดาวในอวกาศอันไกลโพ้น ในอนาคตอันใกล้จะมีการทดลองใช้เลเซอร์เพื่อไปขับดันยานอวกาศระหว่างดวงดาว อย่างเช่นในปัจจุบันก็เริ่มมีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาแล้ว เพื่อต่อยอดให้กลายเป็นโปรเจกต์ในอนาคตข้างหน้าถัดไป การเดินทางด้วยยานอวกาศแบบมีคนขับ สำหรับภารกิจเดินทางในอวกาศด้วยยานอวกาศแบบมีคนขับ สิ่งที่นักเดินทางจะต้องเจอและหลีกเลี่ยงได้ยากเลยคือ ความยาวนานของเวลา และระยะทางอันแสนไกล ซึ่งในส่วนนี้ก็มีเรื่องของความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ปัญหาก็จะเกิดขึ้นตามมาอีก เมื่อเราพยายามทำให้ยานอวกาศมีความเร็วเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการจัดหาเชื้อเพลิงมาป้อนเข้ากับระบบขับดันของยานอวกาศ ปัญหาของพลังงานและโมเมนตัมที่เพิ่มสูงขึ้นเมื่อมีการเร่งความเร็ว ปัญหาของการชะลอความเร็ว และรวมไปถึงปัญหาของเวลาที่จะถูกยืดออก เมื่อนักเดินทางพยายามบรรลุความสำเร็จเกิน 80% ของความเร็วแสงปัจจุบัน ดังนั้นการเดินทางด้วยยานอวกาศแบบมีคนขับ จึงสามารถแบ่งออกได้2ลักษณะเด่นๆ คือ การเดินทางด้วยความเร็วช้า และการเดินทางด้วยความเร็วสูง การเดินทางด้วยความเร็วช้า ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในด้านของเชื้อเพลิง และพลังงานที่ต้องจัดหาในยานอวกาศ จึงทำให้นักเดินทางจะต้องพบเจอเข้ากับระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงมีการออกแบบวิธีเดินทางด้วยเทคนิคต่างๆ เพื่อให้มนุษย์สามารถเดินทางและอยู่รอดไปถึงดาวเป้าหมายได้ตามแผน ต่อไปนี้เราจะมาดูแนวคิดว่ามีอะไรกันบ้าง Generation Ship นี่คือสุดยอดของยานอวกาศที่ชื่อว่า Generation Ship หรือ Worship ซึ่งเสมือนเป็นเรือสำราญสุดหรูที่กำลังล่องลอยท่ามกลางมหาสมุทรดวงดาว โดยภายในยานอวกาศขนาดยักษ์แห่งนี้จะมีระบบนิเวศภายในตัว เพื่อให้นักเดินทางสามารถใช้ชีวิตอยู่บนยานลำนี้ได้ ไม่ต่างอะไรกับการใช้ชีวิตอยู่บนโลก อะไรที่พบเจอบนโลกทุกอย่างจะสามารถพบเจอได้บน Generation Ship และด้วยระยะเวลาในการเดินทางในอวกาศที่ยาวนานหลายพันหลายหมื่นปี นักเดินทางจึงจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนยานลำนี้นานหลายชั่วรุ่น เกิด แก่ เจ็บตาย หมุนเวียนไปอยู่ภายในยาน ดังนั้นด้วยเทคโนโลยีการเดินทางของ Generation Ship จึงเป็นการทำประโยชน์เพื่อลูกหลานของเราอย่างไม่ต้องสงสัย ที่อนาคตของพวกเขาสามารถเดินทางและอยู่รอดได้ถึงดวงดาวเป้าหมาย การรอคอยการฟื้นคืน มีนักวิทยาศาสตร์และนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์มากมาย ต่างก็นำเสนอเทคนิควิธีการหยุดการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ โดยการทำให้อวัยวะหรือเซลล์ต่างๆภายในร่างกายอยู่ในสภาพที่มีการเคลื่อนไหวน้อยลงที่สุด และใช้พลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดได้เต็มประสิทธิภาพสูงสุด เช่นเทคโนโลยีจำศีลมนุษย์ หรือการคงสภาพร่างกายให้อยู่ในอุณหภูมิต่ำ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเทคโนโลยีจำศีลหรือการคงสภาพร่างกายนี้จะยังไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง แต่ก็มีการนำเสนอถึงความเป็นไปได้ของการสร้างยานอวกาศที่เรียกว่า Sleeper Ship โดยการให้ผู้โดยสารได้หลับยาวในระหว่างภารกิจเดินทางสู่ดวงดาวเป้าหมาย ดังที่เราได้เห็นในภาพยนตร์ไซไฟหรือนวนิยายวิทยาศาสตร์ต่างๆ ตัวอ่อนแช่แข็ง ในอนาคตเราอาจจะมีหุ่นยนต์มาทำภารกิจนำตัวอ่อนมนุษย์ที่ถูกแช่แข็งเอาไว้เดินทางไปสู่ดวงดาวต่างๆ ซึ่งการเดินทางด้วยวิธีนี้จะง่ายเป็นอย่างมากสำหรับการนำพามนุษย์ออกเดินทางสู่ห้วงอวกาศได้จำนวนครั้งละมากๆ โดยหุ่นยนต์จะถูกตั้งโปรแกรมให้เสมือนเป็นมารดาให้แก่เด็กๆทั้งหลายที่รอคอยการเติบโต และคอยสั่งสอนให้เรียนรู้จากภาษา ศีลธรรม ศาสตร์และความรู้ต่างๆ ให้แก่พวกเขาได้เข้าใจในภารกิจที่ถูกมอบหมายไว้ทั้งหมด ด้วยวิธีนี้จึงมีความจำเป็นอย่างมากต่ออารยธรรมที่ต้องการขยายอาณานิคมของตัวเองออกไปสู่อวกาศ และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงชีวิตที่เรียกว่ามดลูกจำลอง ที่ตัวอ่อนของมนุษย์จะสามารถถือกำเนิดขึ้นมา โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยอยู่ในมนุษย์เพศหญิง ในอนาคตเราอาจจะส่งยานอวกาศที่มีตัวอ่อนแช่แข็งไปพร้อมกับหุ่นยนต์ เดินทางไปสู่ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในเขตอาศัยอยู่ได้ต่างๆ ผ่านการเพาะเลี้ยงและดูแลโดยหุ่นยนต์ เกาะกระโดดในอวกาศระหว่างดวงดาว ในอวกาศไม่ได้เป็นพื้นที่ว่างเปล่าสมบูรณ์เสียสมดทีเดียว เพราะมันยังประกอบไปด้วยวัตถุน้ำแข็งจากดาวเคราะห์น้อยขนาดเล็ก อีกเป็นจำนวนนับล้านล้านชิ้น เช่นในกลุ่มเมฆออส ซึ่งบางดวงก็มีขนาดใหญ่พอจนสามารถเทียบได้กับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ หรือเรียกกันว่าดาวเร่ร่อน ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศระหว่างดวงดาว โดยไม่ได้มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลาง ดังนั้นวัตถุระหว่างดาวเหล่านี้ก็จัดได้ว่ามันคือแหล่งทรัพยากรชั้นเลิศเพียงพอต่อการเดินทางระยะไกลได้หลายหมื่นล้านกิโลเมตรในอวกาศ ในอนาคตอาจจะนำเอาวัตถุในอวกาศดังกล่าวที่เอ่ยมาจัดเรียงต่อๆกันเป็นสถานีปลายทางที่ทอดยาวไปสู่ระบบดวงดาวต่างๆซึ่งนักเดินทางจะสามารถแวะเติมเชื้อเพลิงตามจุดต่างๆที่สร้างเอาไว้บนวัตถุอวกาศเหล่านี้ด้วยวิธีนี้ช่วยให้ยานอวกาศสามารถเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่จำเป็นต้องพกถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ติดไปกับตัวยานอีกต่อไปเพราะยานอวกาศจะแวะเติมเชื้อเพลิงตามจุดสถานีปลายทาง ในปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้ามนุษยชาติก็ยังต้องหาต่อไปถึงวิธีการเดินทางระหว่างดวงดาวเพื่อหาบ้านหลังที่สองให้กับเผ่าพันธุ์มนุษยชาติและไม่ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะมีผู้ร่วมเดินทางหรือมีเพียงหุ่นยนต์กับตัวอ่อนมนุษย์ก็ตามนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงทำงานหนักต่อไปเพื่อทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถดำรงอยู่ต่อในห้วงอวกาศได้ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้สำหรับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ